โอ้โหเราเจอของทรัพย์แล้ว นี่เราเจอของทรัพย์แล้วโอ้โหดูดูดู สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้พายายนุชสุดสวยมาหาเห็ด นี่ <laughs> ดูสิ เห็ดอะไรนะ
ยูคาลิปตัส
เห็ดยูคาลิปตัสจ้าเพื่อนๆ ดูเห็นไหม โอ้โห นี่ ได้เห็ดเต็มเลยจ้า นี่ ครึ่งกระป๋อง จะเอาไปแกงกะทิ ใส่กุ้ง ใส่หมูย่าง อร่อยมาก ยอดเยี่ยมเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะแพนไปให้ดูว่าป่ายูคาลิปตัสที่เรามาหามันเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือป่า ป่ายูคาที่เรามาหาเห็ดกันนะ เราบุกเข้าไปในนี้ นะ นี่นะจ๊ะ ยาวไปนู่นแน่ อันดับแรกหาไม้ก่อน หาไม้ที่จะเอาไว้เขี่ย โอเค นี่ไม้ นู่นคุณยายไปนู่นแล้ว
ไปป่านู่นเจอจะมีหลงป่า
เอายากันยุงมา
อืม
อืม อืม
โอ้
อืม นี่จ้ะ เจอแล้ว
เสียเลย
ดอกไม้ป่า บรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ นี่คือป่า ยูคาลิปตัสผสมป่า ยาง โอ้ โอ้โห กอเลยจ้ะ กอเลย
สูงขึ้น
โอ้ กูก็ได้ถุงใหญ่มากแม่ ถุงใหญ่มาก
แต่แถวบ้านแถวน้ำตกเมื่อวันซืนน่ะ
ได้เบิกนะ
ไม่เจอเลย บอกลงป่าเขา เจอ เก๋เลยมันเถ่าแล้ว
โลก
อืม อืม
อ่ะแม่ว่าเออ
นี่
โอ้โหเราเจอขุมทรัพย์แล้ว นี่เราเจอขุมทรัพย์แล้วค่ะเพื่อนๆดูสิ เห็นไหม เป็นดงเลยอ่ะ นี่นี่เอา นี่ เอาหัวหัก เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอ้ถ่าย ถ่ายรูปนิดนึง อือหือดูสิคะ เราเจอขุมทรัพย์ใหญ่แล้ว
อืมหนึ่งดอกใหญ่
โอ้ เห็นไหม ดอกเบ้อเร่อเลยนะ อืม
เจอดอกนี้ถึงจะชื่นใจ
อ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ไอ้ยา
ต้นนี้
แม่ทำยังไงมันถึงจะเจออ่ะ
<laughs> ต้นนี้เจอจะทำไง
มีวิธีการหายังไงอ่ะ
ก็หาไปเรื่อยๆนี่ถึงมีวิธี
มีเทคนิคไหมแม่
นี่ก็หาไปตามต้นนี้
หาไปตามพื้นเนาะ
หัวหลุด
เล็กขนาดนี้ไม่เอานะจ๊ะ นี่ดู ปล่อยให้มันโตก่อน อ่ะ เอาหญ้ามากบมัน ให้มันโตก่อนนะ โอ้โห
ใหญ่ลูกละดอกเดียว หลงตาก็
เอา แม่โชว์สิโชว์ดู อู้ฮ่าฮ่าอ่ะ แม่จ๋านี่ทำอะไร
วัน ขูด ขา
อืมขูดขี้ดินออก
อืม ขูดที่ดินออก
นี่เห็นไหม มันจะมีขี้ดินนะ
อืมอืม
ต้องขูด ขูดเสร็จแล้วไปแช่น้ำปูนแดงเหรอ
อืม
แล้วค่อยเอาไปลวก
อืม
แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้
อืม
หรือจะทำแกงก็แกงได้เลยเนาะ
อืม
นี่จ้าที่ได้มาเมื่อกี้เห็นไหม โอ้อันนี้ดอกใหญ่อะ นี่ ดอกที่ได้มาเมื่อกี้ โอ้ อันนี้สวยนะ
ก็ต้องได้ร้อยเสียมเยอะวันที่แม่ไปเมื่อวันซืน
แดง ปูนแดงจ้ะ
ละลายน้ำ
ละลายน้ำแล้วก็
เสร็จ
แช่ปูนแดงไว้นะ
น้อยเกิดเนาะ
แช่น้ำปูนแดงไว้